สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรานะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราจะถามฝรั่งว่าคุณกินข้าวแล้วหรือยังจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฝึกพูดภาษาอังกฤษกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ช่อง YouTube Channel ของเราจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เราจะอัปเดตให้กันเรื่อยๆนะคะ โอเค มาเรามาดูกันเลยค่ะ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะสำหรับว่าถ้าเราจะพูดว่ากินข้าวแล้วหรือยังนะคะ เราสามารถพูดได้หลายอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากพูดแบบเป็นทางการ เราก็สามารถพูดได้ว่า Have you eaten yet? Have you eaten yet? Have you eaten yet? คุณทานข้าวแล้วหรือยังคะ ถ้าเราพูดเป็นภาษาพูดค่ะ ก็จะสามารถพูดได้ว่า You eaten yet? You eaten yet? กินข้าวแล้วหรือยัง หรือบางคนอาจจะใช้ว่า Did you eat yet? Did you eat yet? กินข้าวหรือยัง หรือสามารถพูดแบบสั้นกว่านี้ได้อีกค่ะว่า Did you eat? Did you eat? ก็ได้เหมือนกันค่ะ คำว่า did you did you ถ้าพูดเร็วๆค่ะ ก็อาจจะพูดออกเสียงได้เป็นว่า did you did you did you eat Did you eat? นะคะ ลองไปฝึกพูดกันดูนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะชวนเพื่อนหรือชวนใครเนี่ยไปทานข้าวไปกินข้าวกับเรา เราจะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงล่ะ มาดูกันเลยค่ะ พูดได้หลายแบบนะคะ พูดได้หลายอย่าง ตั้งแต่ถ้าเกิดอยากพูดแบบเป็นทางการค่ะ เราก็สามารถพูดได้ว่า Do you want to go eat? Do you want to go eat? คุณอยากไปทานข้าวกันไหมครับ คุณอยากไปทานข้าวกันไหมคะ ชาวอเมริกันนิยมใช้ go และ come ซ้อนกริยาคำอื่น ในขณะที่ชาวอังกฤษจะเติม and หรือ to เป็น go and eat หรือ go to eat นะคะ ถ้าภาษาพูดค่ะ เราก็จะพูดว่า you wanna go eat? You wanna go eat? อยากไปกินข้าวกันไหม จะสังเกตว่าคำว่า want to นะคะ ถ้าเราพูดเร็วๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นคำว่า wanna wanna you wanna go eat?
ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆกันเลยทีเดียวนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า wanna go eat wanna go eat อยากไปกินข้าวกันไหม ตัดคำว่า you ออกไปเลยนะคะ ถ้าพูดแบบสั้นๆเลยนะคะ สั้นๆนะก็จะพูดได้ว่า wanna eat wanna eat กินข้าวกันไหม เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้ก็เป็นประโยคภาษาอังกฤษนะคะที่เราจะสามารถนำมาฝึกใช้นะคะ ฝึกพูดกันนะคะ ถ้าถ้าเราอยากถามฝรั่งนะคะ หรือชาวต่างชาติว่ากินข้าวหรือยัง หรืออยากชวนเขาไปทานข้าวนะคะ ก็ลองนำประโยคเหล่านี้ไปใช้พูดกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามรับชมกับช่อง YouTube ของเรานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมาก สวัสดีค่ะ